ลำไย ฟิวส์ กิตติกร ไหทองคำ สร้างความสนุกในงาน SKY ONLINE วันแห่งเกียรติยศ ถือเป็นวันแห่งความภาคภูมิใจของครอบครัว SKY ONLINE ที่มีโตโผใหญ่อย่างคุณรณกิจดวงสุวรรณ ประธานกรรมการบริหารบริษัท สกายออนไลน์กรุ๊ปจำกัด และคุณพลอยรัตน์สาคาริน ประธานที่ปรึกษารวมกันจัดงาน ประดับเข็มเกียรติยศ หรือวันแห่งเกียรติยศ ให้กับผู้บริหารในตำแหน่งต่างๆ อาทิ Sky Star Superstar Manager Director และ President พร้อมจับรางวัลให้กับผู้เข้าร่วมงาน ปิดท้ายด้วยคอนเสิร์ตของนักร้องลูกทุ่งสุดฮอต ลำไยไหทองคำ และฟิวส์ กิตติกรไหทองคำ ซึ่งนอกจากจะมามอบความสุขด้วยเสียงเพลงแล้ว ยังทำหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการ ณ สโมสรตำรวจถนนวิภาวดีกรุงเทพเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา
ผมนายรณกิจดวงสุวรรณ ประธานกรรมการบริหาร SKY ONLINE กรุ๊ปจำกัด ขอขอบคุณท่านสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมในงานวันเกียรติยศ ที่สำคัญของ SKY ONLINE กรุ๊ปจำกัดของเราในวันนี้ วันนี้นะครับเป็นวันที่แสดงถึง ความทุ่มเทพยายาม เพื่อ เป็นการเพาะบ่มและก้าวสู่ความสำเร็จ ในธุรกิจอาชีพ เครือข่ายขายตรงนะครับ ซึ่งทางบริษัท SKY ONLINE กรุ๊ปจำกัดนะครับ เรามีความตั้งใจเป็นอย่างยิ่งที่จะมุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพของบุคลากรและภาพลักษณ์ขององค์กร ให้เป็นที่ยอมรับและประจักษ์ในสังคม เพราะในการทำธุรกิจนั้นนะครับ เราต้องการให้ธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจ เครือข่ายสีขาวอย่างแท้จริง วันนี้ ทุกคนที่ได้ก้าวขึ้นสู่เวทีเกียรติยศ จะเป็น จุดหรือบันไดที่เป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาเหล่านั้น ก้าวขึ้นไปสู่ที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม และรวมทั้งเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่นได้มองเห็นเป็นตัวอย่างและก้าวเดินตามต่อไป แต่สุดท้ายผลภาพรวมก็จะตกอยู่คือสังคมเราจะมีธุรกิจเครือข่ายแนวใหม่ที่ยั่งยืนและ เป็นเครือข่ายที่แท้จริงต่อไปครับ
วันนี้เอ่อคุณค่ะวันนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะพลอยรัตน์สาคลินนะคะ ในปัจจุบันนะคะดำรงตำแหน่งประธานที่ปรึกษานะคะให้กับบริษัท SKY ONLINE นะคะ โดยส่วนตัวนะคะ เป็นเจ้าของโรงงานบัวหลวงอินเตอร์นะคะ เป็นผู้บริหารบัวหลวงอินเตอร์โดยตรงนะคะ ซึ่งเป็นโรงงานรับผลิต โอ อี เอ็ม ผลิตสินค้าให้กับหลายๆแบรนด์ และผลิตภัณฑ์ทั้งหมดของ SKY ONLINE นะคะ จะผลิตที่โรงงานบัวหลวงอินเตอร์ทั้งหมดนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่ไป support ในส่วนของคำว่ามั่นคงและยั่งยืนของธุรกิจเครือข่าย ให้มีคำว่ามั่นคงและแข็งแรง สร้างความน่าเชื่อถือให้กับนักธุรกิจเครือข่าย ที่ สามารถที่จะตอบโจทย์ได้ว่าธุรกิจเครือข่าย SKYONINE มีโรงงานผลิตสินค้าเป็นของตัวเองอีกด้วยค่ะ มากกว่านั้นนะคะโรงงานบัวหลวงอินเตอร์ซึ่งเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐานนะคะระดับสากลผลิตสินค้าหลายๆแบรนด์ให้กับนักธุรกิจ รวมถึงนะคะล่าสุดนะคะก็จะมีศิลปินนะคะโดยเฉพาะน้องฟิวนะคะ ที่มาสร้างแบรนด์ให้กับกับโรงงานบัวหลวงอินเตอร์เรานะคะ
อย่างคุณฟิวมีส่วนร่วมในการเอ่อจัดงานอันนี้เองเป็น partner ยังไงบ้างคะ
ครับก็ต้อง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 บอกก่อนนะครับ ตั้งแต่ที่เข้ามาตั้งแต่แรกเลยขอบคุณท่านประธานขอบคุณบอสด้วยนะครับขอบคุณท่านผู้บริหารทุกท่าน
ค่ะ
เพราะว่าตอนแรกที่เข้ามาเนี่ยเราเข้ามาในนามของเป็นศิลปินมาสร้างสีสันนะครับ แต่เพราะว่าอยู่ไปอยู่มานะครับ เราเห็นในเรื่องของมาตรฐานต่างๆนะครับ แล้วก็เราใช้ด้วยใช้ผลิตภัณฑ์ของทั้ง SKYONINE นะครับผลิตภัณฑ์ของบัวหลวงอินเตอร์ พอเราใช้ไปเนี่ยเรารู้สึกว่าเอ่อเรามีความมั่นใจนะครับเหมือนที่ท่านบอสกับท่านประธานบอกไว้ว่าเอ่อมีทั้งมาตรฐาน มีทั้งความมั่นใจนะครับ และมีทั้งความยั่งยืนนะครับ เราก็เลยนะครับคุยกับท่านประธานกับกับบอสไว้นะครับว่าขอได้ไหมนะครับ ขอเป็น partner เลยแล้วกันนะครับ ก็เลยเอ่อผลิต ผลิตภัณฑ์ขึ้นมา สอง ตัวนะครับ
ค่ะค่ะ
เป็น ฟิลคอฟฟี่กับฟิลคอลลาเจน
ค่ะ
ยินดีครับ
ได้ครับ ก็ได้รับการตอบรับดีด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ก้าวต่อไปของ SKYONINE จะเป็นยังไงต่อไปคะ
ครับ SKYONINE กรุ๊ปจำกัดนะครับ มีนโยบายพื้นฐานสามขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแรกเริ่มจากความพร้อมที่เรามีโรงงานผลิตเป็นของตัวเราเองในนามบริษัท บัวหลวงอินเตอร์จำกัดซึ่งนำมาซึ่งสินค้าที่ดีมีคุณภาพควบคุมราคามีความต่อเนื่องและนำเทรนด์นี่คือจุดเด่นเมื่อฐานเรามั่นคงแล้วนะครับปัจจุบันเราก้าวสู่บันไดขั้นที่สองนั่นคือก้าวสู่เกี่ยวกับด้านบุคลากร บุคลากรหรือทีมงานคือผู้นำหรือโค้ชครูต่างๆเราโชคดีครับเราได้คนดีคนเก่ง และมืออาชีพเข้ามาร่วมงานแต่ยังเหลือการปรับตัวให้เข้าสู่ในโหมดเดียวกันทิศทางเดียวกันเพื่อก้าวสู่บันไดขั้นที่สามนั่นคือ ธุรกิจเครือข่ายที่ยั่งยืนและสง่างามเป็นที่ประจักษ์และยอมรับในสังคมต่อไปขอบคุณครับ
อยากมองเป้าหมายสูงสุดไว้ยังไงบ้างคะ
เป้าหมายสูงสุดนะครับตอนนี้เรา ผมในฐานะประธานกรรมการบริหารสกายไลน์กรุ๊ปจำกัดได้ให้นโยบายภาพรวมเราต้องการรหัส ผู้บริโภคนะครับรหัสผู้บริโภคเราเน้นการ สร้างผู้บริโภคตั้งเป้าหมายไว้ที่ ห้าแสน รหัส เมื่อเราได้ถึงเป้าหมายนี้แล้วเราจะสามารถออกแบบและสามารถปรับเพื่อให้สอดคล้องและเป็นประโยชน์ต่อสังคมตาม อุดมการณ์ของพวกเราด้วยครับ
อย่างหลายๆคนสนใจที่จะเข้าร่วมตรงนี้หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งของสกายออนไลน์ต้องยังไงได้บ้าง
มาเป็นส่วนหนึ่ง สกายออนไลน์ต้องติดต่อยังไงบ้างคะ
ครับ สกายไลน์กรุ๊ปจำกัดนะครับนอกจาก ถือว่าเป็น จะว่าเป็นบริษัทธุรกิจ เครือข่ายน้องใหม่ ก็ไม่เชิง เพราะสิ่งที่เราต่อเติมเข้ามาเนี่ยเรานำคนรุ่นใหม่เข้ามานะครับที่กล่าวถึงก็คือท่าน ซี อี โอ พนุเกียรติหงทองนะครับซึ่งรับผิดชอบในการนำ เทคนิคนะครับด้านแพลตฟอร์มด้าน เอฟเวอเรสต์และอื่นๆนะครับซึ่งการเข้าถึงได้ง่ายทั้งในช่องทาง เฟซบุ๊กนะครับและก็ หลายๆทางนะครับที่ทางโซเชียลต่างๆนะครับก็ยินดีต้อนรับเราเปิดทำการเจ็ดวันนะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ครอบครัวใหญ่ SKY ONLINE กรุ๊ปจำกัดครับ
มีช่องทางติดต่อหรือว่าเบอร์หรือว่าไลน์หรือว่าแฟนเพจเฟซบุ๊กไหมคะ
ใช่
ครับในส่วนของช่องทางติดต่อนะครับเราจะมีเพจของบริษัทสกายออนไลน์กรุ๊ปจำกัดจะมีเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์เป็น สกายออนไลน์เก้าเก้า ดอท คอม นะครับแล้วก็ในส่วนของ ช่องทาง ไลน์ ของบริษัทโดยตรงด้วยนะครับติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับ